หมอธวัชชัยโพสต์ล่าสุดขบวนการสร้างหลักฐานแผลจากใบพัด ภารกิจดังระดับชาติ คืบหน้าล่าสุดคดีแตงโม 3 พฤษภาคมนายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงษ์เดินทางเข้าร้องเรียนผบ.ตร.ให้ย้ายสี่ตำรวจคดีแตงโมพร้อมโชว์หลักฐานเด็ด ภาพหมอนิติเวชนำศพแตงโมออกมาทำให้บาดแผลเข้ากับใบเรือ ซึ่งด้านหมอธวัชชัย อดีตศัลยแพทย์ได้เคลื่อนไหวล่าสุด ซึ่งได้โพสต์ว่าความฝันเรื่องแมวร้ายตอนที่1มาทำอะไรกัน แมวร้ายมาถ่ายวิดีโอเพื่อใช้สะกดจิตแมวผู้เกี่ยวข้องกับการทำสำนวน ซึ่งไม่มีความรู้ทางการแพทย์ ชักชวนแมวลูกสมุน ซึ่งไม่มีความรู้ ไม่มีจินตนาการเรื่องแกนหมุนของใบพัดมาเป็นผู้ช่วยในการยกขา ถ่ายรูปจับใบพัดหมุนทาบกับแผล แมวลูกสมุนต่างปลื้มและภูมิใจที่ได้ร่วมทำภารกิจดังระดับชาติโดยหารู้ไม่ ถ้าเกิดเรื่องขึ้นจะโดนข้อหาสมรู้ร่วมคิด และผู้บัญชาการระดับสูงมาร่วมประชุม เพื่อวางแผนแนวทางการทดสอบที่ถูกต้อง เมื่อได้ข้อสรุป คัดเลือกผู้ที่เข้าร่วมภารกิจ แล้วให้ผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องมาบรรยายให้ความรู้ เมื่อองค์ความรู้พร้อม ทีมงานทดสอบกับหุ่นจำลองก่อนอัดวิดีโอไว้ แล้วประชุมว่า Mechanism of Injury มันเป็นไปได้หรือไม่ ถ้าเป็นไปได้ค่อยทดสอบกับศพ ซึ่งต้องระวังไม่ให้ใบพัดไปสัมผัสกับศพ ด้าน DSI เปิดเผย ผลแพทย์นิติเวชขัดกับตำรวจส่งสำนวน ตำรวจภูธรภาค 1สรุปสำนวนส่งอัยการระบุมี 26 แผล แพทย์นิติเวชระบุมี 22 แผล ไม่ได้กล่าวถึงใบพัดเรือ ความเป็นไปได้ 1. แพทย์นิติเวชบริสุทธิ์ผุดผ่อง ตำรวจยัดสำนวนเอง 2. ตำรวจใส่ซื่อ โดนแพทย์นิติเวชสะกดจิตทางหลังไมค์ 3. มีใบสั่งมาปักธงไว้แล้ว ตั้งโจทย์ให้ผู้เกี่ยวข้องทั้งสองฝ่าย แบ่งกันเขียนเส้นทางไปสู่จดหมาย เพื่อแสดงต่อสาธารณชน แต่ธงมันปักผิด เขียนเส้นทางไม่ได้ แก้แล้วแก้อีกลบแล้วลบอีก พอหมดเวลาที่กำหนด เลยส่งไปก่อน คิดว่าคงไม่มีใครรู้ทัน หรือถึงประชาชนรู้ ก็ไม่มีหลักฐานความผิดมาลงโทษฝ่ายตน นอนหลับไปงีบหนึ่งฝันว่าได้ยินเสียงแมวเหมียวเงี้ยวเงา ฟังเสียงน่าจะเป็นแมวชายหนึ่ง แมวหญิง 2-3 รีบตื่นมาจดบันทึกก่อนกันลืม แล้วกลับไปนอนฝันต่ออีกหลายรอบ เพื่อเก็บรายละเอียดให้มากที่สุด ราตรีสวัสดิ์